ว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมเดี๋ยวขอเช็คซิแล้วก็ขอแชร์ไปใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ภาพเบลอนะคะ ภาพเบลอ เดี๋ยวครูเรนดูซิว่า ภาพชัดเสียงชัดไหมเอาคอนเทนต์เดิมนะคะ คอนเทนต์เดิมนั่นก็คือ 3 สิ่งที่คุณจะต้องเลือก ก่อนที่ คนอื่นจะเลือกให้คุณ ถ้าคุณไม่เลือกเอง ถ้าคุณไม่เลือกเองคุณก็จะได้สิ่งที่มันเหลือจากที่คนอื่นเขาไม่ได้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ อยากจะสำเร็จไวหรือ เดี๋ยวคุณรินขอแชร์สิ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะคะ ทักทายได้เลย เดี๋ยวแชร์ไปก่อนนะ ขอแชร์ไปที่นี่นะคะ แชร์ไปใหม่ แชร์ได้อันเดียว ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะคะ ทักทายได้เลย เดี๋ยวขอแชร์ไปที่หน้าโปรไฟล์ใหม่นะคะ3สิ่งนะคะ ถ้าคุณอยากจะไปไว ถ้าคุณอยากจะสำเร็จไว คุณจะต้องเลือกเองนะคะ3สิ่งที่คุณจะต้องเลือก ถ้าคุณ เดี๋ยวขอเขียนคอนเทนต์ก่อนนะคะ ต้องเลือก ถ้าอยาก เพราะถ้าคุณไม่เลือกเองมันก็จะเป็นเหลือ มันก็จะเป็นของเหลือนะคะ ของเหลือที่ทุกคนเขาเลือกไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น และคนอื่นเขาจะเลือกให้คุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณ อยากสำเร็จไวอยากไปไวคุณจะต้องเลือกเอง คุณอย่ารอให้คนอื่นมาเลือกให้คุณนะคะ เดี๋ยวครูเฮรินขอเขียนคอนเทนต์ แชร์นิดนึง โอเคค่ะ ตัวนี้มาใหม่ชัดไหมเดี๋ยวขอดูซิ มันเบลอไหมคะทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้เลยแล้วก็ฝากขอ feedback ด้วยนะคะว่าภาพชัดไหม เพราะว่ามาที่ร้านกาแฟตรงนี้ทีไรนะคะ ภาพจะเบลอทุกครั้งเลย มันอยู่มุม อันนี้เป็นร้านช็อกโกแลตนะคะ ร้านช็อกโกแลตชื่อดังเลยอร่อยมาก ช็อกโกแลตร้อนข้างนอกฝนตกนะคะ ตอนนี้ ข้างนอก เดี๋ยวดู อ่ะได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ก็คือสิ่งที่หนึ่งเดี๋ยวไปไวกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาปิดก่อนเรารอเราหลบฝน อันที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณจะต้องเลือกเองนั่นก็คือคุณจะต้องเลือก เปลี่ยนที่ตัวคุณก่อน เปลี่ยนภายใน เบลออีกแล้วนะคะ ทำไมมันเบลอคะ แปลกมากเลย มาที่นี่ทีไรจะเบลอทุกครั้งเลย เดี๋ยวเอามุมนี้สิ มุมนี้สิมันได้ไหม เราดูนะคะ ลองเปลี่ยนมุมดู <laughs> เดี๋ยวรีบพูดสรุปเลยดีกว่าเพราะว่ามันเบลอนะคะมันเบลอ ลองเปลี่ยนมามุมนี้สิจะเบลอไหมเบลอไหมหรือว่าเป็นที่โฟกัสกล้อง <laughs> นะคะอ้าวรีบพูดดีกว่า3สิ่งนะคะ3สิ่งที่คุณจะต้องเลือกสิ่งที่1ก็คือคุณจะต้องเลือก ที่จะเปลี่ยนที่ตัวคุณเองก่อนไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันจะเป็นแบบไหนไม่ว่าจะ ทำไมเบลอเนาะ ถ้าเราเดินออกไปฝนก็ตก ถ้างั้นเราเดินไปด้วยพูดไปด้วยดีกว่า เผื่อข้างนอกมันมีแบบว่ามันชัดนะคะคือ หนึ่งสิ่งที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องเลือกเปลี่ยนที่ภายในตัวคุณเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันจะเป็นแบบไหนมันจะ สถานการณ์มันจะยุ่งยากหรือสถานการณ์มันจะอยู่ในช่วงที่ คือสถานการณ์ภายนอกของคุณไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนมากระทบคุณหรือว่า เพื่อนร่วมงาน กำลังมีปัญหากันหรือมีปัญหาส่วนตัวของเขาแต่ว่ามันมากระทบคุณอะไรเงี้ยหรือว่า เรื่องบางเรื่องมันไม่เป็นที่ถูกใจหรือถูกอารมณ์ของคุณ คุณจะต้อง เปลี่ยนที่ตัวคุณเพราะคุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้นั่นเองเพราะสถานการณ์ภายนอกเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่า ฝนห้ามตกหรือ พายุห้ามเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าคนเราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาได้ว่าให้เขาเป็นแบบนั้นให้เขาเป็นแบบนี้เราไม่สามารถควบคุมเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนให้คุณจูนที่ภายในของคุณให้คุณ ทำใจให้มันแบบว่า ให้มันชิลๆให้มันสบายๆไว้ก่อนไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นแบบไหนคุณจะต้อง รู้จักที่จะควบคุมตัวคุณให้มันได้ให้มันอยู่ในโฟลว์ที่มันแบบว่า สบายๆมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปร้อนรนไม่ต้องไปแบบว่า กดดันตัวเองไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะคะไม่ว่างานมันจะ บีบตัวคุณแค่ไหนคุณก็แบบว่าให้มันชิลไว้ก่อนไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่มันแบบว่า สิ่งที่มัน สับสนหรือวุ่นวายนะคะเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นพยายามควบคุมที่ตัวคุณควบคุมอารมณ์ควบคุมภายในของคุณให้มันดีซะก่อนนั่นเองให้มันแบบว่าอย่าไป เขาเรียกอะไรอย่าไป เต้นตามกับสถานการณ์นั่นเองไม่เช่นนั้นคุณจะตกเป็นเหยื่อทันทีนะคะคุณจะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นั้นทันทีอันนี้คือข้อหนึ่งเลยนะคะคือเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนนะคะ และอันที่สองก็คือนะคะอันที่สองที่คุณจะต้องเลือกที่จะ เลือกให้ตัวคุณอะไม่เช่นนั้นคนอื่นจะเลือกให้คุณนะ อันที่สองก็คือคุณจะต้องเลือกคบกลุ่มเพื่อนที่คุณคบนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่คุณคบมันมีผลกับความสำเร็จของคุณ 100% เต็มเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นค่าเฉลี่ยของเพื่อนรอบๆตัวคุณนะ5คนเลยนะ คุณเป็นแบบไหนเพื่อนคุณเป็นแบบไหนคุณก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยของคนพวกนั้นคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกถ้าคุณอยากจะสำเร็จไวถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งหรือถ้าคุณอยากเป็นคนที่สำเร็จหรือคนที่มีพลังงานบวกพลังงานดีคุณก็จะต้องเลือกคนรอบข้างคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะ ไปติดต่อหรือไปปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือ ไปมี business หรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่คือ5คนรอบๆตัวคุณอ่ะ คุณอ่ะคือค่าเฉลี่ยนะคะคุณคือค่าเฉลี่ยของ5คนที่อยู่รอบตัวคุณ เพราะ ผลเฉลี่ยของ5คนเลยเพราะฉะนั้น คุณจะต้องเลือกคบคนอันนี้คือสิ่งที่2ที่คุณจะต้องเลือกนะคะถ้าคุณอยากสำเร็จไวถ้าคุณอยากจะไปไวเพราะว่าถ้าคุณไม่เลือกที่จะ ประสบความสำเร็จหรือไม่เลือกคบเพื่อนไม่เลือกกลุ่มเพื่อนที่คุณจะคบมันก็จะไปบล็อกความสำเร็จของคุณคุณไปช้าได้มากเลยเพราะว่า กลุ่มเพื่อนที่คุณคบนี้มันมีผลมากๆเลยหรือคนที่คุณคบมันมีผลกับความสำเร็จของคุณนะคะอันนี้คือ get กันไหมคะอันที่2ใครอยู่แล้วก็ทักทายกันได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายฝากแชร์ออกไปด้วยฝากขอหัวใจขอสติกเกอร์ด้วยนะคะขอ feedback ด้วยว่าภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ ชัดแล้วนะคะเดี๋ยวอันที่3นะคะอันที่3ที่คุณจะต้องเลือกนะคะเดี๋ยวคุณที่ต้องไปแล้วนะคะอีก5นาทีอันที่3ก็คือคุณจะต้องเลือกเปลี่ยนสถานการณ์ นะคะอย่างที่บอกอันแรกถ้าสถานการณ์ มันไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นที่ สบอารมณ์ของคุณหรือมันไม่เป็นที่ ที่คุณต้องการคุณจะต้องเลือกที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันมารับใช้คุณให้มันให้จงได้นะคะจากสถานการณ์ที่มันอาจจะแย่ๆหรือสถานการณ์ที่มันทำให้คุณจิตตกหรือทำให้คุณหมดพลังคุณก็เลือกที่จะเปลี่ยนให้มันมารับใช้คุณเปลี่ยนยังไงอย่างเช่นนะคะเช่นสถานการณ์ที่ว่า คุณโดนปลดออกจากงานหรือโดนยกเลิกสัญญาจ้างอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่หรือว่าโดนบอกเลิกนะคะคุณก็เปลี่ยนให้สถานการณ์นั้นมันมารับใช้คุณโดยการคุณก็บอกว่า ดีที่คุณจะได้ไป ทำงานใหม่ที่มันคู่ควรกับคุณเหมาะสมกับคุณหรือตรงกับความสามารถของคุณหรือว่าคุณจะได้งานใหม่ๆที่มันดีกว่าที่มัน work กว่าที่มันได้ค่าตอบแทนสูงกว่าหรืออย่างนี้ก็ได้คือคุณจะต้องเปลี่ยนแล้วความรู้สึกภายในคุณจะเปลี่ยนทันทีเลยถ้าคุณรู้จักที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันมารับใช้คุณได้นั่นเองและถ้าสถานการณ์ที่2ที่ยกตัวอย่างไปก็คือถ้าคุณโดนบอกเลิกคุณก็เปลี่ยนสถานการณ์เป็นว่ามันดีที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่คู่ควรหรือว่าเจอคนที่มัน มันดีกว่าเลิศกว่าเหมาะสมกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าคุณไม่ชอบคนแบบไหนคุณชอบคนแบบไหนมันทำให้คุณได้เรียนรู้ทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้นนั่นเองว้าวคุณพัฒดลมีกล้องด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญเข้ากล้อง <laughs> พูดเล่นนะคะพูดเล่นคือ ตอนนี้ฝนตกมันภาพมันอาจจะสลัวสลัวมัวอันนี้ภาพชัดไหมคะคุณพัฒดลภาพชัดเสียงชัดไหมคะตอนนี้ คือมาที่นี่ทีไรอ่ะคือคุณจะชอบร้านนี้มากแต่ว่ามาทีไรมันก็จะเป็นภาพที่แบบเบลอๆอะไรตลอดเวลาเลยแต่ก็ ไปต่อนะคะไปต่อและทีนี้นะคะอีก5นาทีไปแล้ว และถ้าคุณเลือกเองแล้ว3สิ่งนี้คุณลองดูนะคะคุณลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณดูคุณลองไปใช้ดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งไหนที่คุณเลือกเองมันจะมีผลต่อตัวคุณ 100% เลยเพราะว่าคุณไม่ได้คนอื่นไม่ได้เลือกให้คุณเพราะตัวคุณเลือกเองเพราะอะไรเพราะคุณรู้ภายในของคุณคุณรู้จิตใจของคุณคุณรู้ว่าใจคุณต้องการอะไรเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกเองแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามัน work สำหรับคุณนั่นเองแล้วเพราะว่า คุณก็คือ ภายในคุณ คือจักรวาลเขารู้จักรวาลก็คือตัวคุณนะคะคุณเลือกที่จะเลือกสิ่งที่มันเหมาะสิ่งที่มันใช่ให้ตัวคุณเองไม่ใช่คนอื่นเลือกให้คุณเพราะฉะนั้น มันก็คือสิ่งที่มันเหมาะสิ่งที่มันคู่ควรสิ่งที่มัน เหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะนี่คือ สิ่ง3สิ่งที่คุณจะต้องเลือกให้ตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาเลือกให้คุณถ้าคุณไม่เลือกเองแล้วมัน จะมีผลต่อตัวคุณ 100% เต็มมันจะ มี โอ้ กินน้ำว่างสวัสดีค่ะครูพี่นกสวัสดีค่ะ มาดื่มกาแฟครูพี่นกสวัสดีค่ะครูพี่นก ยังชัดอยู่อย่าโฟกัสโอเคค่ะอย่าโอเค เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างนอกนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะคะที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวจะพาเดินออกไปที่รถแล้วเพราะว่าที่ร้านกาแฟสวัสดีค่ะครูพี่นกเพจสามีฝรั่งสั่งได้นะคะ ครูพี่นกไปตามเธอได้นะคะเกี่ยวกับสามีฝรั่งสั่งได้อันนี้อยู่ที่ร้านช็อกโกแลตนะคะร้านช็อกโกแลตไป เรา เดินไปที่รถกันนะคะเพราะว่า อะไรเพราะว่าพามาดื่ม <laughs> คุณพัทดลไม่ได้ดื่มช็อกโกแลตด้วยครั้งที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ3สิ่งนะคะที่คุณจะต้องเลือกนี่ไงคะนี่ไงเราจะไปแล้ว3สิ่งนี่แหละถ้าเราไม่เลือกคนอื่นเขาจะเลือกให้คุณนะคะคุณจะต้องเลือกเองนี่แหละคือสิ่งที่คุณรู้ดีที่สุดว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถกันนะคะ คุณภัทรดลหรือยังคะว่าคุณจะเลือกอะไรให้ใครให้ตัวเองไม่ใช่เลือกให้ใครคุณเลือกให้ตัวเองนะคะแล้วก็ ครูพี่นกขอบคุณมากค่ะแชร์ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถนะคะเดี๋ยวครูรินจะให้ดูว่า ภาพข้างนอกเป็นไงบ้างฝนตกไหมนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเข้ามาฝนตก นี่แหละพอครูรินรู้ตกผลึกในเรื่องนี้นะคะเรื่องของ การเลือก ก็เลยเอามาแชร์กันนะคะก็เลยเอามาแบบว่าแบ่งปันให้ทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เลือกเองคนอื่น หรือมันจะมีของเหลือ ฉะนั้นเราจะต้องเลือกเองเลือกสิ่งที่มันเหมาะสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุดให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าพลังแห่งการเลือกนะคะมันเป็นพลังที่ ทรงพลังและเป็นพลังที่ เป็นพลังที่ดีมากๆเลยเป็นพลังที่คุณจะต้องรู้จักเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยผม อะไรเนี่ย เน็ตแรงน้อยครับทำให้ไม่ชัดอ๋อ ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันเป็นมุมอับค่ะที่นี่เป็นมุมอับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันนะคะอันนี้เป็นร้านช็อกโกแลต เป็นร้านช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวเราไปข้างนอกไม่รู้ฝนตกไหม อันนี้เป็นร้านนะคะเดี๋ยวให้ดูเป็น สถานที่ร้านช็อกโกแลตที่ครูเฮนชอบมากตรงนี้มันสะอาดแล้วก็มันน่าเดินน่าเที่ยวมากที่นี่ครูเฮนจะชอบเพราะว่ามันคนไม่เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอก อ้าวฝนตก เดี๋ยวเรารอฝนแป๊บนึงนะคะเนี่ยค่ะทุกคนฝนตกแต่แดดออกนะคะ ฝนตกอยู่แต่แดดออกแล้วจะมีลุงกินน้ำนะคะที่ฝรั่งเศสจะเป็นอย่างนี้แหละจะมีทั้งฝนแล้วก็จะมีทั้งแดด ออกในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวคุณจะให้ดูที่ลานจอดรถนะลานจอดรถ นี่นะคะพลังแห่งการเลือกนะคะมีผลมากที่สุด กับความสำเร็จของเราถ้าเราอยากจะสำเร็จไวเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองตอนนี้วิ่ง <laughs> มีการวิ่ง วิ่งเข้ามาที่ลานจอดรถ <laughs> โอ้กล้องจะสั่นเห็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวครูรินดู3สิ่งที่ครูเฮทรินให้ไปนะคะมันสำคัญมากๆเลยแล้วครูรินก็ใช้เองด้วยนะคะก็คือ เลือกที่จะเปลี่ยนที่ตัวคุณเองก่อน ครูแคทสวยมากขอบคุณมากค่ะครูพี่นกตอนนี้โดนฝนแล้วนะคะผมเริ่มฟูแล้วก็คือ สรุปนะคะก็คือสิ่งที่หนึ่งที่คุณจะต้องเลือกนั้นก็คือ เลือกที่จะเปลี่ยนที่ตัวคุณเองก่อนหรือเลือกที่จะเปลี่ยนภายในตัวคุณก่อนแล้วก็ สิ่งที่สองก็คือ เลือกคบกลุ่มเพื่อนกลุ่ม mastermind อย่างนี้นะคะกลุ่ม mastermind หรือกลุ่มเพื่อนที่คุณคบ มันจะมีผลต่อความสำเร็จของคุณมากๆเลย 100% เต็มเลยนะคะ กล้องสั่นไหม จะต้องไปที่ลานจอดรถอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือ สิ่งที่สามก็คือเลือกที่จะเปลี่ยนสถานการณ์มารับใช้คุณนะคะเปลี่ยนให้สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ที่คุณเจออยู่คุณเปลี่ยนเอามันมารับใช้ให้เป็น มารับใช้คุณให้ได้นั่นเองก็คือ มันจะเลวร้ายแค่ไหนคุณก็ต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดแล้วสถานการณ์ที่คุณเจอมันจะกลับคลี่คลายดีขึ้นนั่นเองนะคะเนี่ยคือสิ่งที่ คุณจะต้องเลือกเห็นไหมคะถ้าคุณไม่เลือกคุณก็จะจมอยู่กับปัญหานั้นหรือว่าสถานการณ์นั้นๆอยู่นะคะเดี๋ยวมาถึงรถแล้วนะคะถึงรถแล้ว นะคะรถของครูเฮลินเป็นสีนี้นะคะเป็นสีนี้ค่ะสีนี้ โอเคค่ะ เข้ารถแล้วเข้ารถแล้ว วิ่งเลยนะคะวิ่งเลย นะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายเดินทำไมครับเมื่อยกลางปีกบิน <laughs> คุณพัฒดล เดี๋ยวเอากระเป๋าไว้ในที่รถก่อนทั้งลมแล้วก็ทั้งฝนด้วยนะคะ ตอนนี้ครูเรนมาซื้อไอ้สมุดนะคะได้สมุดมาเต็มเลยเห็นไหมคะ สมุด ไว้เขียนนะคะ ตั้งใจมาซื้อสมุดนี้โดยตรงเลยนะคะได้สมุดมาเต็มๆนะคะ โอเคนะคะเข้ารถแล้วเข้ารถแล้วเนี่ยค่ะทุกคน สถานการณ์นะคะไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนคุณสามารถเอามันมารับใช้คุณได้เลยนะคะเอามารับใช้คุณได้เลยแล้วก็ มันจะกลับกลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องรู้จักที่จะเลือกมันมารับใช้คุณให้กลับกายกลับด้านกลับขั้วให้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ครูหินจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนและก็ขอบคุณใครที่มาฟังย้อนหลังด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ <laughs> พูดสวัสดีสิลูก
ไม่
มากับลูกสาวนะคะแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็คือข้อหนึ่งอ่ะสำคัญมากๆเลยก็คือคุณ เริ่มเปลี่ยนที่ภายในของคุณเองเลยนะคะ <laughs> ลูกล้อแล้วนะคะเดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าค่ะทุกคนขอบคุณทุกแชร์ทุกหัวใจทุกไลฟ์แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะรักๆทุกคนเจอกันไลฟ์หน้าค่ะทุกคนรักๆค่ะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เดี๋ยว อย่าเพิ่งทำ
ไม่รู้ทำเลย
เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ โอ้ทุกคนค่ะครู